เอาเวรกรรม เอาเวรกรรม ลืมเปิดเสียงขออภัยครับ สวัสดีครับอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ยกระบ้าตาย ขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้ลืมเปิดเสียง ก็ เข้าเรื่องเลย สำหรับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องรอกชิมาโน่ คืออุปกรณ์ใหม่ของ SHIMANO ครับ ซึ่งเดือนนี้ SHIMANO มีการเปิดตัวรอกมา ค่อนข้างหลายตัวนะ แล้วก็อุปกรณ์ตกปลาอื่นอย่างคันเบ็ดเหยื่อปลอม สายอย่างเงี้ยเปิดมาเยอะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแข่งกับไดว่า ได้ยินเสียงยัง ฮัลโหล ได้ยินเสียงยังครับ ตะกี้ผมลืมเปิดเสียงอ่ะ ขอโทษด้วย น่าจะได้ยินแล้วมั้ง <laughs> โอเค ก็มาชวนคุยเหมือนเดิม ตอนนี้ SHIMANO ออกรอกมารุ่นใหม่เนี่ย ตอนนี้ที่ผมจะมาชวนคุยไม่ใช่แค่ตัวเดียว ไม่ใช่แค่ไอตัว CURADO ผิดอัน อ๋อ นี่ครับ ไม่ใช่แค่ตัว CURADO รุ่นใหม่นะครับ ได้ยินแล้วนะครับ ขอโทษด้วยเมื่อกี้ เนี่ย นะหลายๆคนเห็นถามกันมาหลายครั้งเลยว่าเมื่อไหร่ไอ้ CURADO MGL เนี่ยมันออกมาสักที เพราะว่ารุ่นเมื่อล่าสุดมันออก CURADO DC ไป ส่วนไอตัวเนี้ยครับ ไอตัว CURADO ตัวเนี้ยครับ มันเป็น CURADO ตัว ไม่ได้อะไร เป็น CURADO ตัว M เป็นตัว เขาเรียกเป็น K Series ครับนะหลายคนน่าจะจำได้ว่า K Series มันออกมาเมื่อตอนช่วงปี 2017ประมาณ 3-4 ปีก่อน รุ่นนั้นเห็นมีคนว่ากันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเป็น K2 เป็นเบอร์200ซึ่งใหญ่กว่าตัวนี้ สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับเบอร์200เนี่ย ไอเบอร์200ที่เป็นรุ่นเก่าของมันน่ะที่เนี่ยครับหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะครับ เบอร์200นะไอตัวเนี้ย นี่เห็นป่ะ เบอร์200ซึ่งเบอร์200อ่ะเห็นมีคนว่ามันแบบไม่ค่อยดีกันใช่ไหมแต่ว่าทาง SHIMANO มาบอกว่าเขาบอกว่าเบอร์70เนี่ย เบอร์70ของรุ่นใหม่ของมันเนี่ย MGL อ่ะจะเป็น CURADO ที่ดีที่สุดตั้งแต่ สร้างขึ้นมาเลย เพราะว่ามันเป็น spool MGL แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลง เดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดสำหรับไอ K Series อะครับในรุ่น2017อ่ะปีรุ่นเก่าอ่ะมันอยู่ในไทยเนี่ยราคาอยู่ตอนนี้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทผมเห็นอยู่ในปากน้ำฟิชชิ่งอยู่ที่ 4,800 นะ เป็น 200K เป็นรุ่น 200K นะ นั่นแหละ นี่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ เดี๋ยวเรามาดูภาพของรุ่นใหม่บ้าง รุ่นใหม่เนี่ยมันชื่อว่า CURADO 70K MGL CURADO MGL 70K 2020 นะจะขายเดือนหน้า จะขายเดือนหน้าแต่ว่าจะเปิดตัวในงาน iCash เดือนนี้ iCash จะมีพรุ่งนี้แล้วนะอีกประมาณ12ชั่วโมง มันนับถอยหลังแล้ว ถ้าเกิดใครไม่อยากจะตก แบบอยากจะอัปเดตอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดอ่ะที่พรุ่งนี้มันจะเริ่มโชว์แล้ว ตอนพรุ่งนี้อีกประมาณ12ชั่วโมง ซึ่งอุปกรณ์มันเยอะผมก็จะมาพูดทีเดียวแบบหลายๆตัวหน่อยเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ทันผมดูแล้วอุปกรณ์เยอะมากเฉพาะของ SHIMANO มีเพียบเลย นี่ครับ ก็หน้าตาก็จะออกเป็นสีเขียวเห็นปะ สีเขียวนะไอตัวนี้เป็นตัว 70K นะ ราคามันอยู่ประมาณ เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าเราดูอันนี้ก่อนเห็นปะ นะว่าไง หน้าตามันจะเหมือนกับรุ่น 200K เลยนะเพียงแต่ย่อส่วนลง แล้วก็ดูทันสมัยขึ้นนิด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 หน่อยหน่อยอะไรเงี้ย สวัสดีครับ นิดนิดหน่อยหน่อย <coughs> นี่ครับ70ตัว 70K ก็ดูแบบ เรียบๆหน่อยครับ เนี่ยจากภาพก็จะเห็นว่ามันก็คล้ายกับ70จะคล้ายกับ 70K นะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็ ที่มันคนรอกันก็คือ spool MGL ครับ spool MGL ดียังไง spool MGL มันเป็น มันดีตรงที่ว่ามันมีแรงเฉื่อยที่ต่ำครับ มันเป็น spool ที่ดีที่สุดของ SHIMANO แบบโรงงานนะ spool โรงงานที่ดีที่สุดของ SHIMANO แม้แต่ AR ก็ยังใช้อยู่ มันจะทำให้ตีไกลขึ้นแรงเฉื่อยต่ำแล้วก็ตีได้แม่นขึ้นนี่แหละคือ MGL นี่ครับน้ำหนักมาดูที่น้ำหนักตัวของ 70K จะหนักอยู่ประมาณ 6.9 ออนซ์ 6.9 ออนซ์ก็ประมาณ 195 กรัมครับ 200 ส่วน CURADO 200K อ่ะไอรุ่นที่มันเอามาเทียบกันนะครับ จะหนักอยู่ที่ 215 กรัม ไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ตัวเล็กกว่า แต่ความจริงอ่ะความจุสายไม่ได้ต่างกันมากด้วยนะ แต่ดันตัวเล็กกว่า <laughs> นิดหน่อย ลูกปืนเนี่ยเยอะกว่าครับ 200K นี่ผมรู้สึกผมจะเขียนผิด 200K จำได้ว่าประมาณ 5+1 ครับ 200K นี่ลูกปืน 5+1 นะ แต่ว่า 70K เนี่ยคือลูกปืน 8+1 ลูกปืนเยอะ ถือว่าเยอะแหละ กำลังเบรกพอๆกันครับ ถึงจะเป็นเบอร์ 70กำลังเบรก จริงๆ แล้วเบอร์ 70 ตัวเนี้ยกำลังเบรกมากกว่าด้วย มากกว่า 4 ขีด ถ้าเกิดนับเป็นตัวเลขนะ ของ CURADO 200K เนี่ย ตัวเลขของมันคือ กำลังเบรกแบบจากโรงงานเลยนะ 5 กิโล แต่ว่าไอ้ 70K เนี่ย ดันมีกำลังเบรกอยู่ประมาณ อยู่ 5.4 กิโลครับ นั่นแหละ โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของ CURADO เดี๋ยวไปดูของ Website ของเขาว่าเป็นยังไง เว็บมันไปไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอเคเนี่ยครับ มันมาอัปเดตมาประมาณนี้ครับ ของ CURADO MGL 70K ยังไม่มีคลิปด้วย คือเซ็งมากเลย เพราะว่ามันอัปเดตมาเมื่อวานนี้เอง ครับ ก็ ตัวนี้เป็น body เป็น CI4 นะครับ CI4 บวกครับ ก็เป็นแบบก็เอาเทคโนโลยีดีๆมาใช้แหละ แต่ว่าที่คนรอก็คือ MGL มากกว่า คือ spool ที่ดีอะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้รุ่นอื่นๆมันก็ใช้กันมาหมดแล้ว อันนี้ตัวหน่วงนะครับ อันนี้ถือว่าดีดีเลยแหละ มาดูรายละเอียดกันนิดหน่อยครับ ตัวเบอร์7เบอร์ไอ้ 70K เนี่ยครับ 70K เนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่ที่ รอบ 6.9 อย่างเดียวเลย 6.9 อย่างเดียวครับ <laughs> 8+1 เห็นปะอ๋อมีด้วยนี่ว่า 6.9 นี่มันน้ำหนักดูผิดโทษทีครับดูผิดน้ำหนักครับ นี่คือแบบพูดสดๆ <laughs> โอเคมี 7.4 แล้วก็ 8.1 ครับ ไอเราก็งงว่าทำไมมีรอบ 6.9 อ่ะ นั่นแหละเก็บสายได้ 29 8.1 29 กับ 32 นิ้วต่อรอบ จุสาย 20 ปอนด์ได้10ได้10ได้115 เมตร จริงๆอ่ะมันจุสายได้พอๆกับ 200K เลยนะ200K รู้สึกว่าจุสาย 40 ปอนด์ได้ 100 เมตรมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ นั่นแหละกำลังเบรก 12 ปอนด์ก็ประมาณ 5.4 กิโลโอเค แตกเหรอครับ คงแก้ไม่ได้ตอนนี้เอาไว้เดี๋ยวลองฟังแล้วเดี๋ยวแก้กันคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> โอเค อาจจะเป็นเพราะเสียงผมแตกก็ได้ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมให้ดูรอก spin อีกรุ่นหนึ่ง รอก spin รุ่นนี้ชื่อว่าแวนฟอสใช่ไหมอ่านอย่างนี้ไหม ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูก่อนไอ้ตัวนี้มีคลิปแล้วเพราะว่ามันมีการเปิดตัวทางคลิปมาเมื่อประมาณ วันสองวันก่อนครับ อยู่ไหนวะอ๋อตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูก่อนละกัน คลิปไม่มีเสียงมั้ง นี่ครับใครที่รอ spin ที่เทียบเท่ากับ Stradic นะ ลองดูตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ใช้ อะไรที่แบบเทียบเท่าหรืออาจจะ มันบอกว่ามันเขียนว่ามันเอามาเพื่อสู้กับ Stradic ทั้งค่ายเดียวกันนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ F ไอ้นี่เป็นรอกตลาดอเมริกานะครับไม่ใช่ตลาดญี่ปุ่น หน้าตาได้ไหมครับ <laughs> ใช้ได้เลย นี่ งามงาม โอเค เดี๋ยวมาดู ไอ้นี่มันบ้างครับ ตัวนี้มัน เป็นรอก spin ที่เอาไว้เป็นสำหรับงาน finesse แล้วก็เป็น Sensitive Fishing ที่เอาไว้เล่นได้ทั้ง Freshwater แล้วก็ soft ก็คือน้ำจืดน้ำเค็ม inshore คืองานสำหรับงานชายฝั่งก็ดีครับ นี่แหละครับมี MGL Rotor เป็นรอกที่ออกแบบมาดีเลยแหละสำหรับตอนนี้นะ เปิดรูปให้ดูหน่อยปึ๊บหน้าตาครับ ผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยเห็นคนถือนะในไทยมีหรือยัง ก็ไม่รู้นะครับผม ก็ฟังก์ชันก็คล้ายๆกับของ Stradic ปี 2019 ครับมีเป็น body ที่สร้างมาจาก CI4 พัดนะครับ รอกจะเบา มีตัวนี้ แล้วก็นะลูกปืนมี อะไรเนี่ยขนาดมันบอกในเว็บมันยังบอกไม่แน่ใจเลยว่า 6+1 หรือว่า 7+1 อ๋อมันมีอาจจะมีให้เลือกครับExtra Spool คือ spool สำรองอะไรเงี้ยครับ สีอลู spool เป็นอลูมิเนียม นะครับ เดี๋ยวมาดูเบอร์มันมีเริ่มตั้งแต่เบอร์ 1,000 นะ เห็นว่าผมเห็นแวบๆว่าเบอร์ 1,000 ของมัน ตัวเล็กนะตัวเล็กแบบว่า พอๆกับเบอร์ 500 อ่ะ Spare spool ไม่มีนะครับรอกตัวนี้ ราคาไม่มีบอกไว้ น้ำหนักแค่155กรัม ราคาเหรอ เดี๋ยวผมดูดิ มีไหม ตะแดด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 อันนี้ นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ MGL คือตอนนี้มันไล่เปิดตัวมาแล้ว น้ำหนักของมัน เนี่ย small size 50 นี่ครับ VF ถ้าทำไมมันเขียนว่า มี VF 500F ด้วย โอเค ราคา229 ดอลลาร์ครับ229 ดอลลาร์ก็ประมาณ 7,000 พอๆกับสตาร์ดิตป่ะ สตาร์ดิตนี่ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็ กลับมาดูนี้ก่อน โอเค มีรอบ 5.1 6 เป็นรอบ 6 แล้วก็ 5.3 6.2 มีสูงไปถึงรอบ 5,000 ครับ 5,000 ก็เอาไปพวกงานนอกชายฝั่งได้งานบนเรือได้เลย ลูกปืนเยอะครับ 7+1 เบรก เบอร์พันเบรก3กิโลก็เป็นมาตรฐานครับ ตัวนี้เบรก9กิโลเนี่ย เบอร์ 2,500 ไม่มีเบอร์ 2,000 นะครับ คิดว่าคงจะ อาจจะเอาไปขายกับญี่ปุ่นมั้ง ไอ้พวกเบอร์500กับเบอร์ 2,000 อ่ะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับตอนนี้ เนี่ยเห็นว่าที่เขามีแผนว่าเขาจะอัปเดตเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเอามาคุยกันที่หลังแล้วกัน เพราะว่าต้องไปขอเก็บข้อมูล เพราะตอนนี้ข้อมูลมันน้อยเนี่ยรอกที่โดนถามมาเมื่อวานชื่อว่า อะไรนะ ซาลาโกซ่าป่ะ SHIMANO ซาลาโกซ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ SHIMANO ซาลาโกซ่า ที่มีน้าถามมาเมื่อวานอยู่ ผมยังไม่ได้ไปเก็บข้อมูลเลยเพิ่งเห็น นี่ครับ ราคา399เหรียญนะ399เหรียญครับ ถ้าเกิดว่านะอยากดูเพิ่มเติมคงต้องไปหาดูก่อนด่วนๆ แต่ว่าถ้าเกิดรอได้ก็เดี๋ยวผมไปทำข้อมูลมาก่อน พอดีว่าผมไม่ได้ดูเป็นงานทะเลครับ เราค่อนข้างสวย ยังไม่มีลิงก์ไปเลยครับ คือรอกบางตัวมันเปิดตัวที่ อเมริกา บางตัวมันเปิดตัวที่ออสเตรเลียนะ แปลกไหม งง <laughs> อย่างไอตัวเนี้ยมันเปิดตัวที่ Website ของออสเตรเลียนะส่วน ไอตัวเนี้ยครับ Vanford เนี่ยไอตัวเนี้ยจะเปิดที่ Website ของ EU ของ EU ไม่ใช่อเมริกา แต่ว่ามันก็จะมาที่งานของ iCat เหมือนกัน อันนี้ดูไปแล้ว อันนี้ก็ดู อันนี้ Twin Power ไม่เกี่ยวครับนี่เติบเติบเติบ อันนี้ Vanford อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ สงสัยตัวนี้จะถูกดันค่อนข้างจะถูกดันนะเพราะว่ามันมีคลิปมาอยู่กับทุกประเทศเลยใช่ปะอเมริกาก็มีออสเตรเลียก็มี EU ก็มีนะ ตัวนี้ครับ คือแบบว่าโรเตอร์มันบอกว่าทำให้ <laughs> คือใช้งานได้ดีขึ้นอีก 48% อะไรประมาณนี้ซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันก็มีใช้งานได้ดีขึ้นอย่างนี้มาเรื่อยๆใช่ไหม สุดท้ายมันยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวผมจะ เพราะว่าวันนี้มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆวันนี้ทะเลาะกับโทรศัพท์iCat ตอนนี้คือถ้าเกิดว่านะอยากจะ คือสนใจที่จะแบบดูงาน iCat 2020 นะครับปีล่าสุดอะปกติแล้วเขาจะจัดแบบ outdoor เป็นงาน outdoor ปีที่แล้วจัด outdoor ที่ฟลอริดาใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็นแบบจัดในสนามกอล์ฟกว้างๆเลย แต่ว่าปีนี้ติดโควิดครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบจัดออนไลน์ที่ผมบอกนะครับอีก 11 ชั่วโมง อีก 11 ชั่วโมงนะครับจะงานนี้ก็จะเริ่มแล้วแหละ งานนี้ก็จะเริ่มแล้ว วันนี้ผมก็คงไม่ขอพูดมากแล้วเดี๋ยวจะนะอยากจะรู้เรื่อง อะไรก็ถามมาเดี๋ยวผมรอสักแป๊บหนึ่ง จะได้ตอบได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไอ้นี่นะพรุ่งนี้จะมีคันเบ็ดมาแจกอันหนึ่ง <laughs> พรุ่งนี้จะมีคันเบ็ดมาแจกอันหนึ่ง บอกไว้ก่อน พอดีว่ามี ร้านเขาให้มาผมก็เลยจะเอามาแจกให้กับนานาได้ไอ้นี่กัน ครับผม เมื่อกี้ตอนแรกคำพลาดลืมไอ้นี่เปิดเสียงไปหน่อยนึง แต่เดี๋ยวเราดู ตึกตึกตึก ตอนเนี้ย ไอ้เว็บที่มัน แบบอัปเดตเร็วๆก็คือเว็บนี้ครับ นี่รอกขวัญใจของผมไอ้คันขวัญใจเซนคอย เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟัง โอเคสำหรับตอนนี้ผมก็ ขอ ลาไปก่อนเลยแล้วกันครับ อะไรน้ำหนักเท่าไหร่ครับ คันรอกเหรอ รอกหนักรอกไอ้ CURADO MGL หนัก100หนัก2หนัก195กรัมครับ ส่วน หมายถึง CURADO 70K นะรุ่นใหม่อ่ะหนักอยู่ที่ หนักอยู่ที่195กรัมส่วนไอ้ 200K อ่ะหนักอยู่ที่210ไอ้215กรัมไอ้ 70K หนัก195กรัมนั่นแหละครับ ราคาอยู่ประมาณ 7-8 พัน แต่ว่าเข้าไทยอาจจะลดลงนะเพราะว่าตอนที่ CURADO มัน DC เข้าไทยก็ราคาตกลงมาเหมือนกันมันจะราคาจะไม่เท่ากับของที่เอามาขายที่อเมริกา เราอาจจะมาเจออยู่กันที่ราคา 5-6 พันละมั้ง CURADO คงยังไงก็ไม่น่าจะเกินกับไอโคนัสหรอก ไม่งั้นคงแย่ โอเคยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดบอกเพื่อนอะไรไปด้วยแล้วกันครับพรุ่งนี้ผมมาแจกคันเบ็ดด้วยนะ โอเค เพราะฉะนั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ